สั้นๆเลยปัญหามันคือโครงสร้างอำนาจ คือการแก้ไขปัญหาอย่างที่อาจารย์พูดมานะว่า สาเหตุของPM 2.5เนี่ยอาจจะมาจากต่างประเทศก็ได้ อาจจะมาจากในภูมิภาคด้วยกันก็ได้อย่างเช่น ภาคใต้กับภาคอีสานกับกรุงเทพมหานครภาคกลางนี่แน่นอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับลงทุนเยอะถ้าไปภาคเหนือนี่อาจจะในเรื่องเหมืองที่อมก๋อยเหมืองที่ลำปางนะในกรุงเทพก็คงจะเป็นมาจากการคมนาคมหรือการก่อสร้าง ที่พูดมาสาเหตุต่างกันหมดถูกไหมครับแม้แต่ในขอนแก่นอาจารย์ก็ยังบอกว่ามีมือที่มองไม่เห็นในการที่ ขนส่งการขุดดินรวมถึงการเกษตรการก่อการเกษตรอันนี้สองอันนี้ก็ต่างกัน คราวนี้สาเหตุที่มันต่างกันทั้งหมดเนี่ยใครรับผิดชอบโครงสร้างอำนาจคือการรับผิดชอบไม่ต้องผมก็เลยที่อาจารย์จะสื่อคือมัน มีใต้ดินที่เขาไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแล้วอนุญาตให้การกระทำแบบนี้มันเกิดขึ้นอันนี้ผมเข้าใจแต่แค่เอาเรื่องบนดินมาคุยกันเนี่ย ว่าแต่ละภูมิภาคถ้าไปอยู่ฝั่งซ้ายติดประเทศเพื่อนบ้านฝั่ง ถ้าอยู่ฝั่งขวาก็ติดประเทศเพื่อนบ้านอันนึงเผาข้าวโพดอันนึงเผาอ้อยถูกไม่ถูก แล้วแต่ละในภูมิภาคเนี่ยภาคกลางก็มาอีกแบบนึงภาคเหนือก็มาอีกแบบนึงอาจจะมีไฟป่าในภาคเหนือทางภาคใต้ก็มาจากภาคใต้ก็มีมาจากอินโดนีเซียก็มี คือเผาปาล์มแล้วก็ไหลเข้าส่งผ่านผมก็เคยลงพื้นที่ที่สะเดาที่มี อดีตผู้สมัครสสสะเดาในห้องด้วยก็เคยพาไปคุย คราวนี้พอสาเหตุมันต่างกัน108,900แบบนี้ ใครเป็นคนรับผิดชอบ ปัญหาที่2.5ในประเทศไทย อธิบดีกรม ควบคุมมลพิษถูกไหมอธิบดีกรมควบคุมมลพิษต่อให้เก่งแค่ไหนสั่งรัฐมนตรีมหาดไทยได้ไหม สั่งรัฐมนตรีเกษตรได้ไหมสั่งรัฐมนตรีคมนาคมได้ไหมสั่งรัฐมนตรีต่างประเทศได้ไหม อันนี้ผมว่ามันเป็นปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าคนที่แก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะมีอำนาจหรือออกมาในรูปของกฎหมายที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้ว่าพรบอากาศสะอาดที่อนุญาตให้มีโครงสร้างอำนาจอย่างน้อยในการที่แก้ไขปัญหาแต่ละพื้นที่ได้ ว่าถ้าเป็นไฟป่าจะต้อง คนที่มีอำนาจสั่งการคือใครแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ตัวใครตัวมัน ไม่มีเจ้าภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยสั้นที่สุดง่ายที่สุดอย่างน้อยขอความร่วมมือทุกคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะพรุ่งนี้ถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยปีกสิ่งแวดล้อมของพรรคก้าวไกลร่วมกับทาง NGO ต่างๆเนี่ยอย่างเป็นรออะไรต่างๆที่ผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญครับอย่างเช่นกฎหมาย PRPR เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเถอะหรือกฎหมายอย่างพรบอากาศสะอาดหรือพรบสิ่งแวดล้อมปี 2535 เข้าไป มันจะได้มีเจ้าภาพในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เพราะทั้งคนปล่อยมลพิษก็ไม่มีเจ้าภาพคนแก้มลพิษก็ไม่มีเจ้าภาพมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ไปหมดแล้วก็แน่นอนว่าระบบส่วยระบบเส้นสายระบบลอยตัวที่พยายามจะสื่ออาจารย์พยายามจะสื่อ ก็เลยเกิดขึ้นแต่ยังไงเดี๋ยวขอฝากสสขอนแก่นนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอฝากให้มีโอกาสประสานเพราะผมคิดว่าก็คงไม่อยากจะพูดในที่สาธารณะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือข้อมูลที่มีอยู่มีอะไรบ้างแต่ว่าสามารถที่จะผ่านกรรมาธิการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและให้พรรคก้าวไกลไปสู้แทนการได้ ครับโอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับ